สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ เขียนโดยคุณสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ ซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆของเล่นเพื่อไต่บันไดฝันของอุ๊งอิ๊ง ตอนนี้สังคมไทยกำลังตื่นเต้นกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่นำโดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่ถูกอุปโลกให้เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วเธอก็นั่งหัวโต๊ะแต่งตั้งบุคคลผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆมาร่วมประชุมกับเธอ แล้วล่าสุดประกาศจะใช้วงเงิน 5,000 กว่าล้านบาทเพื่อพัฒนาโครงการซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เมื่อพิจารณาจากคณะทำงานต่างๆที่เธอเชิญมาร่วมแล้ว ดูเหมือนคุณสมบัติเดียวที่ทำให้เธอสามารถนั่งเป็นประธานเหนือกว่าผู้อาวุโสทั้งหลายก็คือความเป็นลูกสาวของทักษิณเท่านั้นเอง ส่วนคุณสมบัติอื่นด้านการประสบความสำเร็จและความสามารถอันเป็นที่ประจักษ์นั้นไม่มีเลย หรือพอเราเอาหนังสือหรือวรรณกรรมไทยไปเป็นหมวดหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์เราก็เชิญเธอไปเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ซึ่งเป็นความสอพรของคนบางคนมากกว่าที่จะสื่อสารอะไรออกมา แต่เพราะอำนาจและผลประโยชน์เป็นเรื่องเดียวกัน เราจึงเห็นหลายคนเข้ามาเป็นกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติโดยไม่ติดใจที่มีแพทองธารนั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน และคนไทยจำนวนไม่น้อยก็คงจะสับสนกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ยิ่งท่าทีของแพทองธารที่เอะอะอะไรก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแล้ว คนก็คงจะงงกันมากขึ้น หรือไม่ก็เข้าใจว่าอะไรที่เป็นไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หมด แต่ความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงก็คือการใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อชักชวนประเทศอื่นให้ทำบางสิ่งบางอย่างแทนที่จะใช้อำนาจทางการทหาร โจเซฟ นายผู้สร้างแนวความคิดนี้ได้กำหนดแหล่งที่มาหลักๆของซอฟต์พาวเวอร์ไว้ 3 แหล่งในขณะที่เขาพัฒนาแนวความคิดนี้ซอฟต์พาวเวอร์ 3 เสาหลักของแนวได้แก่ค่านิยมทางการเมือง วัฒนธรรม และนโยบายต่างประเทศ พูดง่ายๆว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นความสามารถของประเทศหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมประเทศอื่นเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ตามที่ประเทศเราต้องการในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คณะกรรมการชุดอุ๊งอิ๊งทำและคิดก็คือการสร้างโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้ต่างชาติหลงไหลในวัฒนธรรมของไทย แต่โจเซฟ นายอธิบายว่า ด้วยอำนาจของซอฟต์พาวเวอร์ การโฆษณาชวนเชื่อที่ดีที่สุดไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อ และอธิบายเพิ่มเติมว่า ในยุคข้อมูลข่าวสาร ความน่าเชื่อถือเป็นทรัพยากรที่หายากที่สุด นั่นแสดงว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้โดยการชวนเชื่อปั้นแต่งขึ้นมา แต่มันต้องสร้างแรงดึงดูดและความประทับใจออกมาจนเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติด้วยตัวของมันเอง ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันต์ชัยพรจึงโพสต์เฟซบุ๊กของเขาหยิกแกมหยอกว่า เลิกเรียกสิ่งที่จะส่งเสริมว่าซอฟต์พาวเวอร์เถอะครับ เพราะพอเขาได้ยินเขาจะรู้ตัว เราได้ยินแพทองธารบอกว่าจะส่งเสริมหมูกระทะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เธอบอกว่าอยากดันหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนื่องจากเป็นเมนูอาหารที่สามารถสร้างและดึงคนมารวมกลุ่มกันได้ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งอาหารประเภทหมูกระทะของไทย มีทั้งจิ้มจุ่ม ต้มปิ้ง สามารถกินได้ทั้งหมู่บ้าน คนทั่วไปก็พากันขบขัน เพราะหมูกระทะแม้จะเป็นที่นิยมของคนไทยก็ตาม แต่ถามว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่มาจากรากเหง้าของสังคมไทยหรือไม่ เพราะหมูกระทะนั้นจริงๆแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เรารับวัฒนธรรมจากจีนเกาหลีหรือมองโกเลียที่เป็นประเทศเมืองหนาว เพียงแต่เรามาดัดแปลงให้มีรสชาติแบบไทยๆเท่านั้นเอง หรือแม้สมมุติมันเป็นไทยเป็นอาหารไทยชนิดอื่นการที่เราจะทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ มันต้องเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมโดยชาวต่างชาติ ไม่ใช่เพราะคนไทยด้วยกันเองนิยมแบบหมูกระทะ เช่น ต้มยำกุ้งที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมของคนต่างชาติ บางคนอาจจะบอกว่าการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินสาวมิลลิบนเวทีโคเชล่าที่เจ้าตัวร้องเพลงและกินข้าวเหนียวมะม่วงระหว่างทำการแสดง จนทำให้ยอดขายข้าวเหนียวมะม่วงพุ่งขึ้น เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ถามว่ามันใช่เหรือ ต้องแยกแยะให้ได้นะว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือกระแสเพียงวูบไหว เพราะมันไม่ได้ทำให้ชาวต่างชาติหันมาถามหาข้าวเหนียวมะม่วงของไทย จนสร้างความนิยมที่ยั่งยืนได้ มีแต่กระแสคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ ที่คนไทยน่าจะงงกันมากก็คือ นโยบายของพรรคเพื่อไทย ซึ่งได้หาเสียงการเลือกตั้งที่ผ่านมาด้วยนโยบาย 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์ โดยประกาศว่าจะยกระดับทักษะคนไทยให้เป็นแรงงานทักษะสูง 20 ล้านคน สร้างรายได้อย่างน้อย 200,000 บาทต่อปี และสร้างงาน 20 ล้านตำแหน่ง ก็ชวนให้คิดว่าพรรคเพื่อไทยเข้าใจหรือไม่ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร เหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยเข้าใจเพียงว่าการผลักดันให้แต่ละครอบครัวมีงานทำมีรายได้ นั่นคือซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่การทำให้เป็นที่ยอมรับระดับสากล อาจจะมีคนบอกว่าการเริ่มนโยบาย1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังดีกว่าไม่ได้ลงมือทำ พูดแบบนั้นก็จริง แต่ถามว่ามันเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือไม่ ถ้าพูดถึงงบประมาณที่ต้องหว่านลงไป อย่าว่าแต่1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์เลย ทำ1จังหวัด1ซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้เสียก่อนก็เป็นเรื่องยากเย็นแล้ว และที่กล่าวขานกันมากที่สุดก็คือ แพทองธารประกาศว่า ปีหน้าจะจัดสงกรานต์ตลอดทั้งเดือน อีกหนึ่งเรื่องใหญ่และน่าตื่นเต้น คือแผนงานใหญ่ปีหน้า วันสงกรานต์จะไม่ใช่แค่เทศกาลแบบในอดีตที่ผ่านมา แต่เราจะจัดงานใหญ่มหาสงกรานต์ World Water Festival The สงกรานต์ Phenomenon เราจะปักหมุดให้สงกรานต์ในไทยปีหน้า เป็นเทศกาลที่คนทั้งโลกต้องบินมาเล่นที่บ้านเรา และสงกรานต์ปีหน้าเราจะไม่เล่นแค่เล่นน้ำแค่3วันนะคะ แต่จะจัดงานกันทั้งเดือน ทยอยจัดกันทั้งประเทศ 77 จังหวัด เตรียมวางแผนกันได้เลยนะคะ ว่าสัปดาห์ไหนของเดือนเมษายน อยากจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่จังหวัดไหนคะคำกล่าวถึงงานสงกรานต์ตลอดทั้งเดือนของเธอ แม้บอกว่าจะให้ทยอยจัดไปแต่ละจังหวัดในเดือนเมษายน คนก็งงกันว่า ปกติเราจัดสงกรานต์กันวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน ยกเว้นสงกรานต์ของบางพื้นที่ เช่นสงกรานต์พระประแดง ที่เขามีประเพณีของเขาและจัดหลังวันสงกรานต์ไปประมาณ1สัปดาห์ จังหวัดอื่นจะต้องรอให้อุ๊งอิ๊งกำหนดหรือว่าจะจัดสงกรานต์ได้วันไหนในเดือนเมษายน แล้วถามว่ามันจะดึงดูดชาวต่างชาติ และทำให้มันกลายเป็นสากลจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้อย่างไร แน่นอนว่ามีวัฒนธรรมหลายอย่างของไทยที่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกได้ แต่มันต้องเป็นด้วยตัวของมันเอง ไม่ใช่การสร้างขึ้นหรือทำการโฆษณาชวนเชื่อให้คนต่างชาติหันมานิยม สิ่งที่เราเห็นแล้วเวลาไปต่างประเทศก็คือการนวดแผนไทย ที่มีร้านนวดดาษดื่นในต่างประเทศ เพราะได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ มันก็เกิดขึ้นจากศักยภาพของตัวมันเอง ไม่ใช่การสร้างขึ้นมา แพทองธารบอกว่าจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย 11 ด้าน ได้แก่ แฟชั่น หนังสือ ภาพยนตร์ ละครและซีรีส์ เฟสติวัล อาหาร ออกแบบ ท่องเที่ยว เกม ดนตรี ศิลปะ และกีฬา ซึ่งแต่ละคณะได้เสนอแผนการดำเนินการเร่งด่วนภายใน 100 วัน การดำเนินการภายใน 6 เดือน และภายใน 1 ปี เพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักและสร้างรายได้เข้าประเทศเพิ่มมากขึ้น ล่าสุดแถลงออกมาแล้วว่าจะใช้เงิน 5,164 ล้านบาท และคุยว่าจะทำให้เกิดรายได้กลับมาถึง 40,000 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลจะต้องจัดเงินให้คณะกรรมการชุดนี้อย่างไม่ต้องสงสัย แม้เศรษฐาจะพูดแก้เกี้ยวถึงงบประมาณดังกล่าวเมื่อถูกนักข่าวถามว่า ต้องพิจารณาอีกที เพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับงบประมาณทุกบาททุกสตางค์และต้องชี้แจงได้ รวมถึงต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนด้วยก็ตาม แต่ใครล่ะจะไปกล้าขัดใจเส้นทางปั้นคุณหนูอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาวของทักษิณให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แม้จะมีคำถามว่าเธอจะวัดผลอย่างไรว่ารายได้ 40,000 ล้านบาทใน 11 ด้านนั้น มาจากความสำเร็จของคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติของเธอ ดูเหมือนการตั้งลูกสาวของทักษิณอุ๊งอิ๊งแพทองธารให้เข้ามามีบทบาทในรัฐบาลนั้น มีราคาที่รัฐจะต้องจ่ายไม่น้อย มันน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขมรที่ส่งผลมาถึงการเมืองไทย เหมือนกับที่ฮุนเซนสร้างและผลักดันให้ลูกชายของเขาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อสืบสายเลือดคนในครอบครัวได้สำเร็จนั่นแหละ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty